ผู้พันเบิร์ดแฉเล่ห์เหลี่ยมเขมรนั้นละเมิดสนธิสัญญาไม่เก็บกู้ทุ่นระเบิดให้หมด แถมยังวางใหม่เพิ่ม พลตรีวันชนะสวัสดี รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย และผอ.สำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในภัย โพสต์เฟซบุ๊กว่า ความจริงใจในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของกัมพูชา จะเป็นเพียงแค่ลมปากโฆษณาชวนเชื่อหรือไม่ ลองมาดูกรณีเก็บกู้ทุ่นระเบิดกันบ้าง มินิซีรีส์กัมพูชากับสองหน้าของสนธิสัญญาOttawa เรื่องเล่าจากกับระเบิด อดีตที่เจ็บปวด สนธิสัญญาOttawa คืออนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ การสะสม การผลิต และการขนย้ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และการทำลายทุ่นระเบิดดังกล่าว เขมรลงนามปี 2540 ให้สัตยาบัน 2542 มีผลบังคับใช้ 2543 ปัจจุบันเขมรยังเหลือพื้นที่เก็บกู้อีกมาก ไม่เป็นไปตามสนธิสัญญา อีกทั้งยังมีกรณีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจะเข้าเก็บกู้ระเบิดสังหารบุคคล แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาเข้ามาห้ามไว้ไม่ให้เก็บกู้อีกด้วย สงสัยคงกลัวว่าถ้าเก็บหมดแล้วจะไม่มีเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศเข้ามากระมัง กัมพูชาแคนโบเดีย เป็นดินแดนอันตรายด้วยกับระเบิดที่ถูกทิ้งไว้มากมาย จนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมกันกว่า 65,000 คน ตั้งแต่ปี 1979 เป็นต้นมา คนจำนวนมากต้องสูญเสียขา แขน หรือแม้แต่ชีวิตทำให้กัมพูชามีอัตราคนพิการจากกับระเบิดสูงที่สุดประเทศหนึ่งของโลก รายงานของ Landmine Monitor ระบุว่า ณ ปี 2022 มีพื้นที่เสี่ยงจากกับระเบิดในกัมพูชายังเหลือกว่า 2,000 ตารางกิโลเมตร และมีเหยื่อเพิ่มขึ้นราว 40 คนต่อปี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไร่ชาวนาและเด็กในพื้นที่ชนบท กัมพูชาจึงเข้าร่วมสนธิสัญญาOttawa ปี 1997 นอกจากนี้กัมพูชายังได้เป็นเจ้าภาพจัดประชุมทบทวนครั้งที่ 5 ของสนธิสัญญานี้ในปี 2024 เป็นประเทศแรกในเอเชียที่ได้รับเกียรตินี้ ฟังดูดี แต่เรื่องนี้มีเบื้องหลังที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงซ่อนอยู่ มีรายงานหลายครั้งว่ากองทัพกัมพูชา Cambodia Military แอบวางกับระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนไทย โดยเฉพาะบริเวณใกล้ปราสาทพระวิหาร เพรียวิหารายงานจาก Bangkok Post เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2013 ระบุว่าทหารไทย 3 นายเหยียบกับระเบิดขณะลาดตระเวนในเขตไทย โดยพบว่าเป็นระเบิดรุ่นใหม่ ซึ่งไม่ได้มีอยู่ในพื้นที่ก่อนหน้า และมีแหล่งข่าวอ้างว่ากองทัพกัมพูชาใช้ระเบิดเหล่านี้ตอบโต้ไทยจากการที่ไทยทำการลาดตระเวน เพื่อป้องกันการลักลอบตัดไม้พยุง แม้ทางการกัมพูชาจะปฏิเสธเสียงแข็ง แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่ากัมพูชาอาจกำลังแอบละเมิดสนธิสัญญาOttawa อย่างลับๆ ทำไมจึงไม่เก็บกู้ให้หมด และยังวางใหม่เพิ่ม คำตอบคือคอร์รัปชันกับระเบิดที่มองไม่เห็น ปัญหาคอร์รัปชันในหน่วยงานกู้กับระเบิดของกัมพูชาไม่ใช่เรื่องใหม่ Center for International Policy รายงานว่าในปี 1999 องค์กร Cambodian Mine Action Center CMAC ถูกเปิดโพงว่ามีการยักยอกเงินและแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมทำให้ผู้บริจาคตะวันตกระงับการสนับสนุนชั่วคราว และกระทบต่อการกู้ระเบิดอย่างรุนแรง แม้เวลาจะผ่านมานาน แต่ปัญหาคอร์รัปชันก็ยังฝังลึกและแผ่ขยาย โดยเฉพาะในโครงการที่เกี่ยวข้องกับเงินสนับสนุนจากนานาชาติ เช่น โครงการกู้ระเบิดจากสหภาพยุโรป และ UNDP ซึ่งหลายหน่วยงานยังไม่มีระบบตรวจสอบการใช้จ่ายที่โปร่งใส จึงขอตั้งคำถามว่า 1. กรณีเก็บกู้ระเบิดนี้ไม่ตั้งใจเก็บของเดิมให้หมด แถมวางเพิ่มใช่หรือไม่ 2. อย่างนี้ประชาคมโลกจะไว้ใจเขมรได้อย่างไร ว่าจะจริงใจต่อการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในเขมร 3. ความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรครั้งนี้นั้น เขมรมีการวางระเบิดสังหารบุคคล PMN 2 เพิ่มอีกหรือไม่